สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องบอนสีด่าง rare item กันค่ะนะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นระยะเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเปิดตะกร้าไม้ด่างหรือว่าเปิดกล่องไม้ด่างนะคะ แต่ว่าคราวนี้อดใจไม่ไหวจริงๆนะคะ ว่าจะไม่ช็อปแล้วเชียวนะคะ แต่ว่าไปเจอบอนสีตัวนี้มาค่ะทุกคนซึ่งราคาเราโอเคเรารับได้นะคะ แล้วก็เป็นบอนสีที่เรียกได้ว่าเป็นตัว rare item นะคะ เป็นตัวที่เคยนะคะ ราคาหลักแสนค่ะ คือต้นแม่ของเขาเนี่ยราคาเกือบ สองแสนเลยนะคะทุกคน ต้นลูกนะคะ ต้น baby ณตอนโน้นนะคะ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ แต่ว่าวันนี้เราช็อปมานะคะ ในราคาไม่ถึงพันนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะว่าบอนสีด่าง rare item ตัวนี้นะคะ เป็นตัวไหนกันค่ะ เปิดเลยนะจ๊ะ ว่าจะไม่แล้วเชียวนะคะทุกคน แต่แบบ มันอดใจไม่ได้นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสวรรค์ของนักช็อปเลยนะ ใครที่หมายตานะคะ บอนสีตัวแรนะคะ ตัวเทพตัวไหนไว้นะ เราคาดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะตามเก็บกันได้หลายตัวแล้วนะคะ เพราะว่าราคาปรับลงมาที่แบบเราสามารถจับต้องถึงแล้วนะคะ ชื่อโอ้โห แพ็คมา โอ้ยสวยมาก ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลย อ่ะ ชึบ ชึบนะทุกคน ออกมาแล้ว สิ่งที่อยากจะบอกคือแพ็คมาดีงามมากนะคะ นี่แพ็คมาดีงามมากเลย น่ารักมากเลยย่า พอจะเดาถูกกันไหมเอ่ยว่าเป็นบอนสีตัวไหน ตัวแรนะคะ rare item เมื่อก่อนนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ใน เขาเรียกได้ว่า เรียกว่าอะไรอะ กลุ่มบอนเทพอะค่ะ เออ กลุ่มบอนเทพเลยนะทุกคน ไม่มาแอบดูแหละ อยากดูเหรอพ่อ บอนสี บอนสีเทพ ตัวเทพ ตัวแร ตัวหายาก ต้องแกะดีๆนะ <laughs> พ่อบอกใบไม่เหมือนบอนว่ะ เหมือนบัวว่าสั้น เฮ้ย บอนเทพเลยนะพ่อ จะเหมือนบัวได้ไง ชิบ นี่จ้า ทุกคน แพ็คมาอย่างดีงาม เดาถูกกันหรือยัง นึกออกหรือยังเอ่ยว่ามันชื่อบอนสีอะไร แทมแทม และนี่ก็คือบอนสีเจ้าปอแก้วนั่นเองค่ะ บอนสีเจ้าปอแก้วนะคะ ทุกคนมีลักษณะเด่นก็คือเป็นบอนสีแบบใบกลมนะคะ ที่จะเป็นสีด่างค่ะ โดยจะมีทั้งสีออกชมพู ด่างขาวแล้วก็เขียวนะคะ ที่กระจายไปทั่วใบเลย เมื่อเติบโตแล้วนะคะ จะให้สีใบที่สวยสมดุลกันค่ะ จึงเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่นอกจากจะราคาแพงแล้ว ยังหาได้ยากอีกด้วยค่ะ และหลังจากที่เราได้มาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางเลยแล้วกันนะคะ เราก็จะ up size จากกระถางประมาณ สี่ นิ้วนะคะ มาสู่กระถาง หก นิ้วค่ะ ซึ่งวัสดุปลูกที่ใช้นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่เน้นเป็นใบก้ามปูนะคะ ทุกคนแล้วก็มีในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองค่ะ อาจจะใส่ดินร่วนนะคะ หรือว่ากาบมะพร้าวสับลงไปด้วยเล็กน้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือใบก้ามปูนั่นเองค่ะ อันนี้เราใส่ในส่วนของไตรโคเดอร์มาลงไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานั่นเองค่ะ มาเรามาเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ แล้วก็ตักนะคะ วัสดุปลูกใส่กระถาง แล้วก็นี่เลยนะคะ ออกจากกระถางเก่าก่อนเลย ว้าว วัสดุปลูกเดิมค่อนข้างน่าจะเริ่มแบบว่าเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เอาออกนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน เพื่อให้รากเขาได้คลายตัวนะคะ เพราะว่ามันดูแน่นเกินไปเนาะ โอ้ตอนนี้ฝนก็กำลังตกเลยนะจ๊ะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นนะคะก็ วางลงไป เรามีปัญหากับการวางต้นไม้ลงกระถางมากเลยนะคะ วางไม่เคยตรงเลย สักต้นเดียว ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน เราจะไม่ลดน้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้อบเลยนะคะ และนี่ก็คือบอนสีเจ้าปอแก้วนะคะ บอนสี rare item ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าต้นนี้นะคะ เราช็อปมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะทุกคน คือตอนเห็นต้นลูกบวกกับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แต่พอเห็นต้นแม่เท่านั้นแหละค่ะ โอ้โห ตัดสินใจนะคะช็อปมาเลยทันทีค่ะ เพราะว่าราคาดีงามมากนะคะ แล้วก็เป็นบอนสีตัว rare ตัวหายากด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครนะคะที่อยากจะมีเจ้าปอแก้วนะคะ หรือว่าบอนสีตัว rare item นะคะ ชั่วโมงนี้เนี่ย น่าสอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายๆตัวเลยนะคะ ที่ราคาปรับลงมาแบบว่าน่าแบบน่าจับจองน่าซื้อจริงๆนะคะทุกคนก็คือถ้าเรารักเราชอบแล้วเราอยากจะปลูกเขาจริงๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อมาปลูกกันได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับเราก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะ ที่อยากได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมณีล้อมเพชรเอยนะคะ ณเมืองนนท์เอยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นตามหากันเยอะเหลือเกินนะคะและที่สำคัญราคาก็ดีงามด้วยนะคะ ราคาหลักพันถึงหลักหมื่น แต่เขาก็ยังสามารถขายกันได้นั่นเองค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าตลาดบอนสีนะคะ ยังสามารถไปต่อได้นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น เฉพาะกลุ่มแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือเฉพาะคนที่รักแล้วก็ชอบบอนสีจริงๆเท่านั้นนะคะ ที่เขายังมีการซื้อขายยังมีการขยายพันธุ์นะคะทำจำนวนกันอยู่นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าบอนสีตัวต่อไปนะคะที่ rare item เนี่ยเราจะได้ตัวไหนมานะคะ แต่ว่าก็คงจะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ก็อาศัยดูไปเรื่อยๆนะคะ ตามกลุ่มบอนสีต่างๆนะคะ เจอตัวไหนถูกใจราคาโดนๆนะคะ ก็อาจจะจับจองมาเป็นเจ้าของได้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆล่ะคะ ได้เจ้าปอแก้วมาในราคาไหนนะคะ มาแชร์คอมเมนต์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนตกแล้ว เอาไปเข้าตู้อบกันค่ะ ขอวางตรงนี้แล้วกันนะ